สวัสดีค่ะม.6 นะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ อย่างเมื่อกี้เราที่เราเรียนไปก็คือ หกคำที่แล้วนะคะ ก็จะมี早上好该起床了已经7点了洗澡了吗นะคะ快去洗脸刷牙นะคะ แล้วก็来吃早饭吧อันนี้เราซื้อก็แจกแจงให้เรียบร้อยแล้วว่ามันสามารถหาอะไรมาเพิ่ม หรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งตรงไหนได้บ้าง เพื่อให้เราเนี่ย คิดประโยคได้เยอะมากขึ้นนะคะ มาดูอันต่อไปเลยก็คือประโยคที่ 7นะคะ ประโยคที่7 ประโยคที่7อ่านว่า上班时间到了上班时间到了คำว่า上班นะคะ上班ตัวนี้ แปลว่าทำงานนะคะ แปลว่าทำงาน แปลว่าทำงาน เพราะฉะนั้น ไอ้คำทั้ง ไอ้ข้างหลังทั้งหมดคำว่า时间到了เนี่ย เป็นแพทเทิร์นของมันอยู่แล้ว แปลว่าถึงเวลาจุดๆๆแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นสามารถเปลี่ยนคำว่า上班เป็นคำอื่นได้ นะคะ เปลี่ยนได้เช่น上课เอาคำเดิมๆนี่แหละ เราจะได้จำให้แม่นนะคะ上课แปลว่าเข้าเรียน时间แปลว่าเวลานะคะ时间เนี่ยเดี๋ยวซึ่งลืมแจกแจงแล้ว时间แปลว่าเวลา คำว่าเต้าเหรอ เหมือนเวลาเราเช็คชื่อแบบ ชื่อ เด็กหญิงคนนี้เต้ามาค่ะอะไรเงี้ยค่ะ แปลว่ามานะคะ แปลว่ามา หรือก็หมายถึงแบบ มาถึงแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ถึงแล้ว ประมาณนี้มาแล้วมาถึงแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น上班时间到了ก็จะแปลว่า เอ้ย เวลาทำงานน่ะมาถึงแล้วนะ หรือจะแปลสวยๆก็คือ เวลาทำงานน่ะ ถึงเวลาไปทำงานแล้ว อารมณ์นั้นนะคะ หรือเราจะเปลี่ยนเป็น上课时间到了ถึงเวลาไปเข้าเรียนแล้ว ตอนนั้น อย่างเช่นตอนที่ เรามาโรงเรียนเนาะ เราก็ 8:30 แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราอาจจะนั่งกินข้าวอะไรกันอยู่ โอ้ คุณครูก็เดินมาตรวจบอกว่า อ้าว ถึงเวลาเข้าเรียนแล้วไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ上课时间到了ต่อมาค่ะ คำที่8 เป็นคำที่เราใช้บ่อยมาก นะคะ ใช้บ่อยมาก我先走了我先走了我แปลว่าฉัน คำว่าเซียนะคะ เรียนไปหรือยังเราซื้อลืม เซียนะคะ แปลว่า ก่อน นะคะก่อน เป็น pattern นี้เลยละกันเดี๋ยวสื่อสอนแบบนี้เลย我先จุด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 了เฮ้ยเดี๋ยวฉันขอทำอันนี้เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอจุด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 ก่อนนะ เดี๋ยวขอจุดจุดจุดก่อนนะ我先走了คำว่า走นะคะแปลว่าไป ไปนะคะ ไป ตรงนี้ละกัน我先走了走แปลว่าไป เฮ้ยฉันขอไปก่อนนะนะคะเฮ้ยเดี๋ยวฉันขอไปก่อนอารมณ์เนี้ยค่ะถ้าจะแปลสวยๆก็ เออขอตัวก่อนนะประมาณนี้เนาะ我先走了หรือกิน รอเพื่อนกินข้าว ไอเรามันรอไม่ไหวเราก็แบบเฮ้ย我先吃了我先吃饭了ขอกินก่อนละกันนะอะไรอย่างเงี้ย ได้นะคะเอาคำว่าโจ ออกไปเอาคำอื่นแทนได้เลยนะคะเอาคำอื่นแทนได้เลย สนุกนะคะสนุกภาษาจีนเนี่ยเอาคำอื่นมาแทนได้我先吃饭了เอ้ย我先上课了เอ้ยเดี๋ยวเรียนก่อนนะบอกแฟนบอกแฟน อ๋อเรียนออนไลน์อยู่แล้วแบบ แฟนเอ้ยงงแงงงแงอย่างเงี้ยโอ้ยเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเขาเรียนก่อนนะ我先上课了เดี๋ยวเรียนก่อนนะเดี๋ยวมาตอบเอออารมณ์นั้นนะคะ ต่อมา อันที่เก้าค่ะเก้าม่านกูเทียนเทียนตู่เชอม่านกูเรียนแล้วตอนม.5 นะคะม่านกูคือ แบงคอกนะคะกรุงเทพนั่นเอง ม่านกู กรุงเทพนะคะอย่าลืมพินอินเป็นตัวใหญ่เนาะตอนแรกนะคะเริ่มแรก อ่ะ ม่านกูนะคะคำว่าเทียนเทียนแปลว่า everyday แปลว่าทุกวันเทียนเทียนเนี่ยเหมือนกับอันนี้ที่เราสื่อจะทำกิจกรรมเทียนเทียนห้าหยู่ใช่ไหมคะ Chinese everyday อารมณ์นั้นน่ะคำว่าตู่เชอนะคะตู่เชอ <laughs> ตู่เชอนะคะแปลว่ารถติดค่ะรถติด ใช้ได้ตลอดนะคะใช้ได้ตลอดคำนี้ตู่เชอรถติดนะคะม่านกูเทียนเทียนตู่เชอ ผู่เฉียวหมายถึงภูเขียวเนี่ยนะคะชื่อภาษาจีนคือผู่เฉียวเนาะที่เราเรียนกันไปผู่เฉียวเทียนเทียน อะไรดีอะ ตู่เชอได้ไหม เออภูเขียวมีอะไรแบบทุกวันบ้างคือ เออลองแชร์มานะคือไม่รู้ว่าภูเขียวมีอะไรทุกวัน เทียนเทียน เหินเร่อได้ไหมเหินเร่อแปลว่าร้อนมากใช่ไหมตอนนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะเออสามารถเปลี่ยนคำว่า เออมั่นกูเป็นคำอื่นก็ได้นะคะเปลี่ยนจากคำว่าตู่เชอเป็นคำอื่นก็ยังได้อย่างเช่น เปลี่ยนจากคำว่าม่านกูเป็นคำว่าหวอยังได้เลย我天天吃เสี่ยวชื่อ เอาดีกัน ชื่อ可乐แล้วกันนะคะ可乐可乐นะคะแปลว่าโค้กนะคะ可乐แปลว่าโค้กเอ้ย ต้องเปลี่ยนจากชื่อเป็นเฮอสิ สิผิดเองนะคะ sorry sorry อ่ะเป็นเฮอนะคะ เพราะว่าแปลว่าดื่มนะคะ เฮอแปลว่าดื่ม ใช้อย่างอันนี้ก็ยังได้นะคะ我天天喝可乐老师天天天天天天อะไรดี天天吃饭 <laughs> คุณครูไปกินข้าวทุกวันเลย <laughs> อันนี้เป็นประโยคกวนมาก <laughs> สามารถใช้แทนคำอื่นก็ได้ เอาคำนู้นคำนี้มาแทนได้หมดเลย นะคะ ได้หมดเลยเนาะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อมาคำที่10แล้วนะ อุ้ยเดินทางมาถึงคำที่10แล้วนะคะ ยาวหน่อย ยาวหน่อย อ่ะ ไปทีละคำ เดี๋ยวซื้ออ่านทั้งหมดก่อนจั่วชิงกุย半个小时就到了อันนี้เคยเรียนมาหมดแล้วขอย้ำนะคะ ไอ้ครึ่งหลังเนี่ยเคยเรียนหมดแล้ว คำว่าจั่วนะคะ อันนี้อาจจะยังไม่เคย อ่ะ จั่ว แปลว่านั่งนะคะ ไอ้จั่วตัวนี้ คำว่าชิงกุยนะคะ จำไว้ให้ดี ชิงกุยแปลว่า รถไฟฟ้า เหมือนพวก BTS อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าถ้าเราพูดกับคนจีนว่า BTS จั่ว BTS อย่างเงี้ย ทับศัพท์ไปเลย คนจีนรู้เรื่องไหม รู้เรื่อง แต่ต้องเป็นคนจีนที่เขาดูจะเป็นแบบออกแนววัยรุ่นหน่อยนะคะ วัยรุ่นหน่อย จั่วชิงกุยนะคะ ชิงกุย แปลว่า BTS นะคะ มาดูเกี่ยวกับเรื่องเวลา ป้านแปลว่าครึ่ง เสี่ยวฉือแปลว่าชั่วโมงใช่ไหม ป้านก็เสี่ยวฉือก็แปลว่าครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงนะคะ พวกนี้นะแปลว่า โอ้โอ้ แปลว่าครึ่งชั่วโมงนะ ป้านก็เสี่ยวฉือแปลว่าครึ่งชั่วโมง ถามว่า เอ้ย เราเรียนคาบหนึ่งเนี่ย 50 สมมติ 50 นาทีอย่างเงี้ย เราซื้อจะสอนเนื้อหาสัก ป้านก็เสี่ยวฉือ คือสอนเนื้อหาสัก 30 นาที อีก 20 นาที ให้เราแบบเล่นเกมหรือว่าให้เราพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ คำว่าจิ้วเต้าเหรอ ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ ไปดูชีตเก่า ถ้าใครยังเก็บไว้นะ <laughs> นะคะ เป็นที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องบอกทางบอกทิศทางนะคะ ว่า เอ้ย โรงพยาบาลไปยังไง นู่นนี่นั่น เดินไปประมาณนี้ก็ถึงแล้ว จิ้วเต้าเหรอ นะคะ จิ้วเต้าเหรอ แปลว่าก็ถึงแล้วนะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ坐轻轨半个小时就到了แน่นอนว่าสามารถเปลี่ยนจากชิงกุย BTS เนี่ยเป็นอันอื่นก็ได้ถ้าเรารู้มานะคะ จั่วชูจูเชอรถแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ย และแน่นอนคำว่าป้านกระเสี่ยวชือเกี่ยวกับเวลาสามารถเปลี่ยนได้หมดเลย นั่งรถบัสนะคะรถบัส รถตู้แล้วกันเอารถตู้ไปขอนแก่นแล้วกันอะ โอเค รถตู้นะคะภาษาจีนอะพูดว่าเมี่ยนเปาเชอ เมี่ยนเปาเชอนะคะชื่อน่ารักมากเมี่ยนเปาเนี่ยแปลว่าขนมปัง รถตู้มันจะเป็นปุกป่องปุงป่งเหมือนแบบขนมปังอะนะคะเขาก็เลยเรียกกันว่าเมี่ยนเปาเชอ รถตู้นะคะ จั่ว เมี่ยนเปาเชอกี่นาทีดีไปถึงขอนแก่น อาจจะสักชั่วโมงนึงละกันชั่วโมงนึงก็อี个小时一个小时คำว่าเกอเป็นลักษณะนามของเวลานะคะ ก็เป็น一个小时就到ขอนแก่นละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาคำว่าขอนแก่นมาวางไว้ ระหว่างเต้ากับคำว่าเลอะนะคะ จั่วเมี่ยนเปานั่งรถตู้เนี่ย一个小时就到ขอนแก่นละเดี๋ยวซื้อเขียนให้มาตรงนี้แล้วไปหาขอนแก่นภาษาจีนมาด้วยแล้วกันนะจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ขอนแก่นละ ประมาณนี้นะคะได้นะคะ อันนี้ประโยคที่1อันนี้ยกตัวอย่างให้ประโยคที่2สามารถเอาไปใช้ได้ ถ้าเราซื้อบอกเวลาผิดก็เปลี่ยนเวลาให้ด้วยนะคะ ต่อมาอีก2อัน 2อันนี้ไม่จบนะจะไปข้างล่างต่อนะ ต่อมาค่ะ我每天开车上班นะคะ我每天我ฉัน每天แปลว่า every day คำว่า每天กับคำว่า天天นะคะแปลว่า every day เหมือนกัน ถ้าเราจะถามคือว่า เปลี่ยนจากคำว่า我每天开车上班เงี้ยเป็น我天天开车开车ถูกต้อง ลิ้นเริ่มพันกันนะคะ开车上班ได้ไหมได้ค่ะได้นะคะ我每天开车开车นะคะแปลว่า ขับรถ ขับรถนะคะคำว่า上班ก็เหมือนที่เราเคยเจอไปแล้วแปลว่า work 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 นะ คำว่า上班นะคะแปลว่าทำงานหรือว่า工作นั่นเองนะคะความหมายเดียวกัน我每天开车上班แน่นอนว่าเปลี่ยน每天เป็นอย่างอื่นก็ได้ เป็นแบบเหมือนที่เราเคยเรียน sometime หรือว่า เรียกว่าอะไรอะ always อะไรเงี้ยที่เราเคยเรียนภาษาอังกฤษมาเนาะ开车ก็เปลี่ยนเป็นกริยาอื่นก็ได้คำว่า上班ก็เปลี่ยนเป็นคำอื่นก็ยังได้ นะคะอย่างเช่น ex แปลว่า example นะคะอย่างเช่นเปลี่ยนจาก我เป็น老师天天เอาคำว่าอะไรดี ฉี ลายมือ ลายมือไม่ได้ลืมนะคะว่า อันนี้ให้เราเถอะมา 老师每天แล้วกันเราจะได้ไม่ ต้องจำอะไรเยอะเนาะ每天เอา学生ดีกว่าเอาจริงอ่ะ学生นะคะ学生每天骑摩托车เขียนผิด骑摩托车来学校จะบอกว่าทุกคำที่เราเรียนไปนะคะมีความหมายนะคะ อย่าทิ้งนะคะอย่าทิ้งใครที่แบบว่า อันนี้เนาะ อ่ะ学生แปลว่านักเรียนนะคะ student 每天ก็ everyday นะฉีแปลว่าขี่หมอทัวเชอนะคะหมอ ฉีตัวนี้นะฉีหมอ ทัว เชอแปลว่ามอไซค์นะคะมอไซค์หลาย学校หลายแปลว่ามานะคะเรียนไปแล้วหลาย学校เนี่ยรู้อยู่แล้วเรียนไปแล้วนะคะหลาย学校แปลว่ามาโรงเรียน นะคะมาโรงเรียน อ่ะมาโรงเรียนนะคะ学生每天骑摩托车来学校หรือว่าเราจะเปลี่ยนจาก骑摩托车เป็นขับรถปกติก็ได้学生每天开车开车มันจะหมายถึง ขับรถใหญ่นะคะไปขับรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ ต่อมาค่ะ คำที่ เท่าไหร่อ่ะ11อันนี้11แล้ว อ่ะคำที่12นะคะ我家离公司很远我家我ฉันเจียหมายถึงบ้าน หมายถึงบ้านของฉันอะหลีนะคะแปลว่าห่าง ห่างหรือห่างจากนะคะหรือว่าไกล แปลว่าไกลด้วยกงซือแปลว่าบริษัทเหินแปลว่า very นะคะเหยียนแปลว่า ซื้อลืม คำว่าไกลอยู่ตรงนี้นะคะห่างนะคะห่างไกลหลีแปลว่าห่างนะคะหลีแปลว่าห่างเอียนเนี่ยแปลว่าไกล เพราะฉะนั้น我家离公司很远แปลว่าบ้านของฉันอยู่ไกลจากที่ทำงานมาก เปลี่ยนจากเจีย เปลี่ยนจากกงซือเป็นอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่น我家离大学เรียนไปแล้วนะคะ大学คือ มหาวิทยาลัยนั่นเอง มหาลัยนะคะมหาลัย我家离大学很远หรือคำว่า医院จะพูดว่าโรงเรียนของฉันน่ะไม่ได้ห่างจากไอ้นี่มากนะโรงพยาบาลได้นะ เปลี่ยนเป็นเจียเป็น学校ก็เป็น我学校离医院很近นี่จดด้วยนะคะ จดใหม่อีกนะคะ医院แปลว่าโรงพยาบาล อันนี้นะคะ ตรงข้ามกับคำว่าจิ้น ที่แปลว่าใกล้นะคะ ใกล้ สามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ นะคะ我家离公司很远เฮ้ยบ้านของฉันอยู่ไกลจากที่ทำงานมากเลย我学校โรงเรียนของฉันเนี่ย离医院ห่างจากโรงพยาบาลเนี่ย很近很近ใกล้มาก ไม่อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลเลยนะคะ เดินปุ๊บอยู่ตรงข้าม มาทวนอีกรอบหนึ่งคำที่7นะคะ上班时间到了ถึงเวลาไปทำงานแล้ว8我先走了นี่ฉันขอตัวก่อนนะนะคะ9曼谷天天堵车กรุงเทพรถติดทุกวันเลย10นะคะ坐轻轨半个小时就到了นั่ง BTS ครึ่งชั่วโมงก็ถึง คำที่11นะคะ我每天开车上班ฉันขับรถไปทำงานทุกวันเลยหรือว่าเราจะเดี๋ยวเสริมให้เมื่อกี้เราเห็นคำว่าจั่วชิงกุยใช่ไหมเราก็สามารถเปลี่ยน ได้เหมือนกันนะคะเผื่อว่าใครอยากไปเรียนที่แบบกรุงเทพหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะเป็น我每天坐轻轨上课อะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่า来大学去大学ได้หมดเลยนะคะคำที่12ค่ะ我家离公司很远ต่อมาคำที่13ค่ะ คำที่13นะคะอันนี้สามารถเอาไปใช้ได้อีกเหมือนกัน พวกเนี้ย100คำที่เราจะสอนเราเนี่ย สามารถเอาไปใช้ได้หมดเลยนะคะ เป็นแบบประโยคประโยคสามารถหยิบเอาไปใช้ได้เลย ต่อมาค่ะ差点迟到了คำว่า差点ใช้บ่อยมากๆ差点อย่าลืมกระดกลิ้นด้วยนะ差点แปลว่าเกือบ差点爱你了เกือบจะรักคุณซะละเกือบจะรักคุณแล้วแหละ เกือบจะรักคุณซะแล้วอีกนิดเดียวดีนะยั้งตัวเองทัน <laughs> ประมาณนี้นะ差点差点ส่วนแน่นอนคำว่า迟到了迟到แปลว่าสายค่ะ แปลว่า late นะคะ สาย 了ก็แปลว่าแล้วนะเกือบสายแล้วแหละ เกือบสายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ差点迟到了คำว่า迟到เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้เหมือนเมื่อกี้ที่เราซื้อ ยกตัวอย่างให้นะคะ ต่อมาค่ะคำที่14อุ้ยคำที่14นะคะ 九点开始上课 อุ๊ยเริ่มเรียน9โมง เออนะ ส่วนใหญ่แล้วคาบคนไหนที่ ทับไหนที่แบบได้คาบเช้าเราจะชอบแบบนัด9โมงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่บ่อยนะคะไม่บ่อยแต่ก็เยอะ <laughs> นะคะ จิ๋วเตี่ยนเป็นเวลาแน่นอนเปลี่ยนได้ 开始แปลว่าเริ่มต้นนะคะ上课แน่นอนก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสามารถเปลี่ยนเรื่องเวลาก็ได้ว่าเอ้ยไอเวลาเท่านี้เนี่ยมันเวลาเท่านี้หรือวันเท่านี้เนี่ยมันจะเริ่มทำอะไรแล้วนะ อย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่น เปลี่ยนคำว่า上课เป็นคำอื่นก็ได้九点开始上班ที่เราเรียนมาเมื่อกี้นะคะ九点开始上班เอ้ยเริ่มทำงาน9โมงนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนได้นะคะ开始แปลว่าเริ่มเริ่มต้น เนาะต่อมาคำที่15我忘带书了อันนี้นะ เป็นคำที่เราอาจจะคุ้นเคยบ่อยคุ้นเคยมากที่สุดนะคะพูดบ่อยที่สุดฉันอ๋อหนูลืมเอาหนังสือมาขอซื้อ我忘带书了我ฉันว่างแปลว่าลืมนะคะลืม forget forgot forgotten นะคะ <laughs> 我忘带แปลว่าพกหรือนำมา แปลว่าพกนะคะหรือว่านำมา ชูแปลว่าหนังสือเลอะแปลว่าแล้ว我忘带书了เอ้ยฉันลืมเอาหนังสือมานะคะลืมพกมาด้วยลืมเอามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอน สามารถเปลี่ยนคำว่าใต้ กับคำว่าชูเป็นคำอื่นก็ได้ นะคะ สามารถเอาคำว่าใต้ออกก็ได้我忘你了ฉันลืมเธอแล้วอุ๊ย你忘我了吗ลืมเขาลืมเธอลืมฉันแล้วหรือยังอะ我已经ใช้คำเก่านะใช้เอาคำเก่าเอาเข้ามานะ我已经忘你了ฉัน ลืมเธอได้แบบเรียบร้อยมิสซิลีแล้ว นะคะ อ่ะถ้าใครพูดแบบนี้สามารถหยิบจับคำนู้นคำนี้มาผสมกันแบบที่เราซื้อพูดให้ฟังเมื่อกี้ค่ะก็จะได้คะแนนเยอะนะคะเวลานำเสนอ นะคะ ต่อมา คำที่เท่าไหร่คำที่16นะคะ คำที่16 17 18โอเค คิดว่าวันนี้น่าจะเอาแค่2อันก่อนนะ2หน้านะคะ อ่ะ你的中文真好คำนี้นะคะเป็นคำที่คนจีนชอบพูดกับเราบ่อยที่สุด นะคะแค่พูดคำว่าหนีห่าว คนจีนก็จะชมแล้วแหละว่า ภาษาจีนดีจังเลยนะคะ你的中文真好เพราะคนจีน เขามีมารยาทมากๆ พูดถึงอ่ะมีมารยาทมากๆนะคะ คือเขาจะชื่นชมมาก กับการที่เราแบบ เฮ้ย เราเรียนภาษาเขา เราอะไรเขาเนี่ย แล้วเขาก็เป็นชาตินิยมอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เขาก็จะชอบมาก เขาสนับสนุนนะ คือเขาไม่ได้ว่าเรานะ ถ้าเราแบบพูดผิด เขาจะช่วยแก้ให้ อย่างบางทีเราซื้อผ่านการพูดผิดมาเยอะจนเราซื้อแบบ เออช่างมันก็จะพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอพูดแล้วเราก็บอกเขาว่า ถ้าเราไม่มั่นใจในประโยคนั้นนะ เราก็ถามเขาเลยว่า เอ้ย ฉันพูดถูกไหม ถ้าเฉพาะถ้าไม่มั่นใจนะ แต่ก็อย่าไปถามเขาเยอะนะ หรือว่ามันควรจะแก้ว่าอะไรอะไรเงี้ย เขาก็แก้ให้เรามา เราก็โอ้โอเค เราก็จำไว้ อันนี้คือการเรียนภาษาในทุกๆภาษานะคะ และไม่ใช่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับภาษานะ เกี่ยวกับเรื่องอื่นๆก็ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ทำงานผิด ไม่เป็นไรนะคะ จะไปเริ่มต้นใหม่ในการทำงาน เริ่มต้นใหม่ในการเรียนเนี่ย ช่วงม.6 นะคะ ทำผิดไม่เป็นไร เอาความผิดนั้นมาแก้ไขนะคะ แล้วก็ทำให้มันดีขึ้น นะคะ แต่ก็ผิดซ้ำมันก็ผิดได้แหละ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามแก้ให้มันลดน้อยลงแค่นั้นเองนะคะ ประมาณนี้ นะคะ ไปต่อนี่ละ中文真好นะคะ中文แปลว่า汉语แปลว่าภาษาจีนนั่นแหละ เหมือนกันค่ะ ความหมายเหมือนกัน中文ขีดสีแดงตรงนี้ เพราะฉะนั้น中文เปลี่ยนได้นะคะ เป็นอย่างอื่นก็ได้ คำว่าหนีก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ เปลี่ยนเป็นประธานตัวอื่นก็ยังได้ เป็นเหล่าชื่อป้าปะมาม่า อย่างเช่น老师的อะไรดีอะ英文ก็ได้ ที่จริงไม่ใช่นะ老师的英文真好 อุ๊ย ภาษาอังกฤษเราจะดีจังเลยอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ你的汉语真好 สามารถใช้ได้ 汉语中文 เอามาแทนกันได้หมดเลย ประมาณนี้นะคะ ต่อมาคำที่17ค่ะ <laughs> อันนี้โดนตัวครูเองหรือเปล่าเนี่ย โดนตัวเราชื่อเองหรือเปล่า老师留的作业太多了老师ก็老师นั่นแหละ老师เอง หลิว แปลว่า หลิวแปลว่าแปลไทยว่ายังไงดี แปลว่าการเหลือไว้ให้ เหลือไว้ เอาไว้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลิว的作业แปลว่า作业แปลว่าการบ้านนะคะ ประมาณว่าเราเชื่อ เหลือการบ้านไว้ทำเยอะมากเลย อารมณ์นะ เหลือการบ้านไว้ทำ หรือถ้าแปลให้มันแบบสวยจริงๆก็อย่างที่เขาแปลมาให้นะ ครูสั่งการบ้านเยอะมาก นะ老师留的作业太多了太多了太นะ เดี๋ยว太จุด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 了พวกนี้ พวกไทจุดๆๆเลยเนี่ยค่ะ มาด้วยกัน แปลว่า too จุดๆๆๆคือมากเกินไปแล้วอะ อย่างเช่น แต่ตรงกลางนะคะ สามารถเป็นความหมายบวกหรือลบก็ได้ อย่างเช่น太可爱了可爱แปลว่าน่ารักนะคะ太可爱了น่ารักเกินไปแล้วอะ too cute นะคะ very cute ไม่ไหวละ very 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 cute อะไรเงี้ย太多了อุ้ยเยอะเกินไปละ太少了少แปลว่าน้อยเนาะ ตรงข้ามกับคำว่าตัวนะคะ太少了少ตัวนี้นะ少แปลว่าน้อยนะคะ น้อย หรือ太可爱了太可爱了อุ้ยน่ารักกันแล้วอุ้ยน้อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ประมาณนี้老师留的作业太多了老师สั่งกันบ้านเยอะจัง นะคะ ประมาณนี้เนาะ คำที่18นะคะ สุดท้ายของหน้านี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายของวันนี้ด้วยนะคะ เราเชื่อมีความคิดว่า ในเทอมเนี้ย อาจจะให้เราเรียนไอ้100คำเนี้ย แล้วก็เอาเป็นงานใหญ่เลยดีกว่า อาจจะให้คะแนนเยอะหน่อย นะคะ แต่ถามว่าไอ้เรื่องด้านหน้า เรื่องอาหารอะไรเงี้ย ก็จะมีเรียนอยู่ก็อาจจะสลับกันไป แต่จะเน้น เรื่องไอ้นี่นะคะ ไอ้เนี่ย ไอ้100คำเนาะนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ เพิ่งเปลี่ยนใจเมื่อกี้แหละ เพิ่งคิดได้เมื่อกี้นะคะ ตอนนั่งทำไม่ได้คิดอะไรหรอก คิดไม่ออก <laughs> พอตอนสอนแล้วสมองแล่นนะ อ่ะ我的老师是中国人อันนี้นะ ง่ายนิดเดียว我的老师เอ้ย คุณครูของฉันนะคะ 老师ของฉัน เปลี่ยนจาก老师เป็นอย่างอื่นก็ได้ เปลี่ยนจาก我เป็นอย่างอื่นก็ได้ อะไรของฉัน我的爸爸是泰国人อันนี้ สามารถเปลี่ยนเป็นชาติอื่นก็ได้ หรือว่าเป็น อย่างอื่น อย่างเช่น我的朋友是明星เดี๋ยวซื้อพิมพ์ให้แล้วกัน เป็นอาชีพอื่นก็ยังได้นะคะ หมิงฉาเลยวะ หมิงชิง งงกับตัวเองนะ หมิงชิงนะคะ แปลว่าดารา หมิงนะคะ แปลว่ามีชื่อเสียง ชิงแปลว่าดวงดาว ดวงดาวเจิดจรัส มีชื่อเสียง อะไรเงี้ย ก็แปลว่าดารา ดารานักแสดง อารมณ์นะ ส่วนใหญ่จะแปลว่าดารามากกว่า สามารถเปลี่ยนได้นะคะ我的朋友เพื่อนของฉันอะ เป็นดารานะ โอ้ อะไรอย่างเงี้ย ได้นะคะ เปลี่ยนจาก我เป็นอย่างอื่นก็ได้ อ่ะโอเคมาอีกสักรอบหนึ่งคำที่13นะคะ差点迟到了14 9点开始上课15我忘带书了16你的中文真好17老师留的作业太多了18我的老师是中国人โอเคนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาอีก 19 20 21 22 3 4 5 6 7 8 9 30อีก2หน้า นะคะ แต่ดูจากทรงแล้ว คำไม่ยาวมากเราอาจจะให้เรียน3หน้าเลย นะคะ ถ้าคำไม่ยาวมากเราจะไป3หน้าเลย นะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีอาทิตย์หน้านะคะ วันนี้ก็ดูอย่างมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย 再见。